สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะ เส้นนี้คือเส้นข้างหน้านี้นะคะเอ่อเส้นโลตัสสามชุกสี่แยกไฟแดงสามชุกนะคะ คุณผู้ชมก็ขับมาเรื่อยๆจะมาเจอโลตัสใช่ไหมคะขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บนะคะ ก็ก็จะมาสะดุดตรง เอ่อร้านบอนสีนะคะบอนสีเอ่อ อยู่ก่อนจะข้ามสะพานที่จะไปวัดนางพิมพ์นะคะคุณผู้ชมอยู่ทางขวามือเลยนะคะ ถ้ามาจากทางโลตัสสามชุก ทางโลตัสสามชุกนี่คุณผู้ชมขับมาเรื่อยๆไม่ไกลนะคะ ก็จะมาเจอบอนสีเยอะนะคะ คุณผู้ชม มีอะไรกันบ้างเนี่ย มีหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานออกศึก หนุมานออกศึกนี่เท่าไหร่อะคะ
หนุมานออกศึกต้นใหญ่
ต้นเนี้ยต้นเล็กเนี่ย
พันห้า ต้นเล็กพันสอง
พันสองหนุมานออกศึกอันนี้พันสองหนุมานเข้าเฝ้าละคะ
หนุมานเข้าเฝ้าพันห้า
พันห้านะคะ คุณผู้ชมพันห้าตัวนี้อะไรเนาะตัวนี้
อันนี้ มัคควาน
อ่ามัคควานมัคควานเท่าไหร่คะ
มัคควานสี่พัน
มัคควานสี่พันพวกนี้เป็นไม้ราคาประเภทที่ว่าขึ้นดาว
อ่า
<laughs> ราคา
สวยมันมีสวยสองต้นเลย
ใช่แต่มันสวยแต่มันสวยต้นนี้อะไรอะคะเนี่ย
มีหัวมัคควานเหมือนกัน
มัคควานแต่ต้นนี้เท่าไหร่อะ
เท่ากัน
เท่ากันโอเค แล้วก็มาแถบนี้นะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นเสือพรานใช่ไหมคะ
อ่า
พระเสือพรานเท่าไหร่อ่ะ
แต่การอยู่ที่พันสาม
พันสามพันสามหมดเลยปะสองต้นนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าสองต้นนี้พันสามเท่ากันนะคะ ส่วนต้นสุดท้ายนี่อะไรเนี่ยมีหลอดด้วย
อันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามเท่าไหร่เอ่ย
พันสอง
พันสอง นะคะ
แล้วก็มีไก่สุดสงวนเออ
ไก่สุดสงวนไก่สุดสงวนเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเดียวกัน
พันสองนะคะ คุณผู้ชม ราคาพันกว่าบาทนี่ถือว่าไม่แพงแล้วนะ คุณผู้ชมได้ต้นสูง
ธรรมดาป้อยพันห้านะ
อ่าธรรมดาปล่อยพันห้าพี่เขาบอกธรรมดาปล่อยพันห้าเพราะว่าตัวเนี้ยมีหลอดด้วยแล้วก็ต้นสูงแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะ
มีหัวทุกตัว
มีหัวทุกตัวนะคะ อ่า แล้วขยับมาทางนี้ร้านเดียวกันนะคะ ขยับมาทางนี้ อ่ามีชายชนด้วยตาเห็นชายชนแล้ว ชายชนป้ายแล้วด้วยนะคะ ป้ายแล้วนี่ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
สี่พัน
สี่พันชายชนต้นนี้เท่าไหร่นะห้าหรือหกพันเนี่ยห้าพันใช่ไหม
ห้าพัน
ห้าพันต้นนี้ห้าพันนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้สี่พันนะคะ
หนังใหม่สามต้นนะต้นละสองพัน
อ๋อนางไหมอ่านางไหมนางไหมชมให้ดูนางไหมสวยๆสองพัน
เลือกเอาเลยสวยนั้นไม้สวย
ใช่ใช่แล้วไม้มีหัวด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่นางไหมมีนางไหมนี่เห็นไหมคะสองพันนะคะ มีสามต้น ใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมอย่าช้านะรีบมาเลยเลยเลยโลตัสสามชุกมานิดเดียวนะคะ ไม่ถึงวัดนางพิมพ์นะ คุณผู้ชม อันนี้หนุมานออกศึก นี่ใบสวย
ต้น ลูก
หนุมานออกศึกเท่าไหร่อ่ะ
นั้นพันแปด
พันแปดนะคะหนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็กวนอูใช่ไหมข้างหน้านี้
ใช่ใช่
อ่ะกวนอูเท่าไหร่คะ
วันอูเจ็ดร้อย
โอ้เจ็ดร้อยคุณผู้ชมกวนอูเจ็ดร้อยไม่แพงนะคะสามใบแล้วนะคะ คุณผู้ชม
แม่สุกุม
แล้วก็ ตัวนี้เป็นเงาะถอดรูปห้าร้อยนะคะเงาะถอดรูปห้าร้อย ใบใหญ่แล้วนะคะ เริ่มเริ่มเอ่อกัดสีแล้วแล้วก็มีฮกหลงสามร้อยนะคะสองใบนี่สามร้อย แล้วก็ แต่ละแม่กุสุมา รถวิ่งไปวิ่งมา <laughs> เสียงจะเข้าหน่อยกุสุมาเท่าไหร่อ่ะ
จะมาแค่เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยนะคะแต่ละแม่กุสุมาเจ็ดร้อยต้นไหนนู่น
งัวแดง
วัวแดงเท่าไหร่เอ่ย
งัวแดงสามร้อย
วัวแดงสามร้อยนะคะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็มาไล่มาทางนี้นะคะคุณผู้ชมมีสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่มีราคาไหมเนี่ยสี่ร้อย สตรอเบอรี่มีสองกระถางนะคะสี่ร้อย
จะห้าร้อย
กับห้าร้อยโอเคสตรอเบอรี่
ฟอร์มใหญ่มีสามต้นสองต้นนะฮะ
อ๋ออ๋อมีสามต้นมีสองต้นคุณผู้ชมมาเลือกเอา นะคะฮกหลงนี่ราคาเดียวกันสามร้อยเนาะอ่าฮกหลงสามร้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีตระกูลอโกนิมาเนี่ยไอ้ใบใบแดงๆนี่อะไรนะ
ไอ้สุขสมใจปอง
โอ้
สมใจปอง
สุขสมใจปองเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอันนี้สวยนะใบสวยใบสวยแล้วใบเขียวข้างใน
อะไร
เนี่ยต้นเนี้ย
ไอ้นั้นมันอะไรวะ
อะไรนะบางทีชื่อมันคล้ายๆกันนะบางทีเราก็นึกไม่ออกนะ
อะไรจะบิดนะ อันนี้เนี่ยบิดเข้าอะไรเข้ากวางบิด
อะไรนะ อ๋อเหรอไม่ไม่ใช่ลิ้นมังกรใช่ไหม
เออลิ้นมังกรลิ้นมังกร
ลิ้นมังกรบิดลิ้นมังกรบิด
เออ เออ
ลิ้นมังกรบิด
แล้วก็มีไอ้นี่
อันนี้อะไรอะ
จันแดงจันแดงเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์ เสน่ห์จันแดงจันแดงเท่าไหร่อ่ะสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเสน่ห์จันแดงสองร้อยห้าสิบ
เสน่ห์จันเขียวร้อยห้าสิบ
ไหนนะเสน่ห์จันเขียว
แล้วก็มีสาวน้อยปะแป้ง
อาสาวน้อยป่าแป้ง
แล้วก็ลิ้นงูเห่า
ลิ้นงูค่ะสาวน้อยป่าแป้งเท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยก็ขายขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ แก้วสารพัดนึกเท่าไหร่เนี่ยกระถางใหญ่เบ้อเร่อเลยอ๋อนี่จงอางเหรอ
สั่งใหญ่ จ้ะ จงอางจ้ะ
จงอางเท่าไหร่อะมีหลายต้นเลยนะ
มีหลายต้น
เออ
มีกระถางเดียวด้วย
เออกระถางหนึ่งมีหลายต้นคุณผู้ชม
ให้มาดูต่อรองได้ราคามาคุยเลย
อ่าราคาต่อรองได้นี่แม่ค้าหน้าตาเป็นแบบนี้จำไว้ปกติแล้วขายตรงนี้วันอะไร
ทุกวันจันทร์วันจันทร์ยันวันศุกร์ก็วันอังคารไปนัดวันเสาร์ไปนัด
โอเควันจันทร์เอ้ยวันอังคารกับวันเสาร์ไปที่ตลาดนัดสี่แยกสามชุกนะคะ
จ้า
แล้วส่วนวันที่ไม่ใช่อังคารกับเสาร์จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ
จะจะมาอยู่ตรงนี้ตลอด
เนี่ย มาดูได้ทุโลทุโล
อ่ามีหลายราคา
นี่เอาทุกอย่าง
อ๋อฟิโลฟิโลเท่าไหร่เอ่ยห้าร้อย
อ่า
ฟิโลต้นนี้ห้าร้อยนะคะคุณผู้ชม
สามร้อย
อ๋อสามร้อย <laughs> จะไปขึ้นราคาให้แม่ค้าอีก
สามร้อย
สามร้อย
มีหลายอย่างดูได้
อ้าวถุงเงินถุงทองถุงเงินถุงทองเท่าไหร่อะ
สามร้อย
สามร้อยถุงเงินถุงทองสามร้อยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมนี่ราคาไม่แพงนะคะราคาก็ คุยกับแม่ค้าได้แล้วก็แม่ค้าก็ลดราคาให้นะคะมาคุยให้ถูกใจนี่เลย เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชมเยอะอยู่นี่ มาได้เลยนะคะเลยโลตัสสามชุกมาทางวัดนางพิมพ์นะคะยังไม่ต้องข้ามสะพานนะคะคุณผู้ชมมาได้เลยมาได้เลยหลายแบบ มีหลายราคานะคะให้ท่านเลือกนะคะคุณผู้ชม ก็โอเคค่ะคุณผู้ชมขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ
ส่งให้ถูกหน่อยมันต้อง
เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะส่วนเพื่อนเก่าฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า